สวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้ทำตรวจเช็คซ่อม กล่องรับสัญญาณนะครับIPM นะครับมีปัญหา ดาวเทียมนะครับ นี่นะ ติดติดดับดับ oscillate นะครับ นี่นะ น่าจะพังเดี๋ยวดู เนี่ยเขาไม่ได้ใช้3 ปีแต่ไม่แน่ใจว่าถอดปลั๊กไว้หรือเปล่า ถอดสาย ทีวีก็เปิดนี่นะครับ oscillate เดี๋ยวลองวัดไฟออก ถ้าไม่ถอดไว้พังแน่ วัดไฟนะเนี่ยออกนะครับ สวิงนะ12ไอ้5โวลต์12โวลต์สวิง ภาคใจไฟน่าจะไม่รอดครับ เนี่ยเขา กลับเมืองจีน3 ปี
3 ปีกว่า
3 ปีกว่าๆโอ้โห แล้วก็วัดสายเช็คสายดูหน่อยนะครับ ตั้งคูณ10นะครับ วัดไปสายมีช็อตไหมนะครับ นี่นะไม่ช็อตนะ สลับด้านตัวนี้จำไม่ผิดมันมี multi ด้วย ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น ไม่ช็อตนะครับอุ้ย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 หล่น นะเดี๋ยวดู
สายไม้ช็อกเหรอ
ก็ไม่ช็อตนะสายไม่ช็อต เพราะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันมี multi switch อยู่นะด้านบน เนี่ยก็มีกล่องเก่าอยู่ ไอเดีย Z ตัวนี้ก็น่าจะมีปัญหาอยู่โลโก้ไม่ขึ้นนะครับ รีโมทอยู่ไหมฮะตัวนี้
อะไรนะ
รีโมทอยู่ไหม
ส่งบ้าน
บ้านที่ไหนฮะ
มันส่งนี่
อ๋อ แล้วธุรกิจอย่างอื่นอะไรฮะ
อ๋อไม่รู้ทางอะไรแล้วมันก็อยู่3-4 ปีไง
นี่ก็วัดดูกล่องก็มีจ่ายไฟเหมือนกัน ตัวนี้ก็น่าจะเสียอยู่เดี๋ยวเอาไปซ่อมดูนะทั้งสองกล่อง ถ้า นั่น ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนกล่องใหม่ นะครับ นี่ก็เอากล่องดาวเทียมมาแกะนะครับ แกะฝาออก ดูวงจรทีนะครับ การนี้ไม่แน่ใจลูกค้าเสียบปลั๊กไว้ตลอดหรือเปล่า โอเคนี่นะเป็นละ capacitor น่าจะมีปัญหาอยู่ด้วย ตอนนี้ก็มีฟิวส์มีอะไรนะ switching เป็นไมโครชิปด้วยนะรุ่นนี้ capacitor เดี๋ยว รุ่นนี้เท่าไหร่ 1,000 ไมโคร 16 โวลต์นะครับ ดู IC switching ก่อนเผื่อใครต้องใช้ เป็นไมโครชิปด้วยนะ สีเบอร์นี้นะพอเห็นแล้วกัน โอ้ยาวอยู่ เห็นแค่นั้นละ ก็มีทางเดียวนะต้องเปลี่ยนคาปาดูนะ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน นี่ก็มีอยู่จะเป็น 2,200 ไมโครนะครับ ลองเปลี่ยนแล้วกันเท่าที่มี งั้นต้องวิ่งไปซื้ออีก เดี๋ยวใส่ที่บิ๊กนะครับ บักกี้ท่านี้เอา เพราะตัวมันใหญ่นะ ใส่กลางวงจรนะครับ ที่เนื้อ 3A นะครับ โอเคแล้วก็วางเมนบอร์ดท่านี้ละ เสียบปลั๊กนะครับ โอ้ปลั๊กก็สั้นมากเลย สั้นมากต้องใช้ปลั๊กพ่วงแล้ว โอเค ไฟสีแดงติดแล้วนะครับ แล้วก็ตั้ง DC โวลต์วัดนะครับบวกลบ ไม่มีกระพริบแล้วเนาะ ได้ 11.84 นะฮะ42 นะ 12 โวลต์ติดไว้ 12 โวลต์ วัดขาออก วัดขาออกนะครับอ๋อ หายละ13นะครับ ตรง L N L NB นะตัวนี้13 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองกดรีโมทดูกัน ติดไหมรีโมทนะ รีโมทติดอยู่นะ ลองเปิดนะ ไม่ได้เปิดแล้วปิดนะ ไม่ต่อกับเครื่องอีกทีนะครับเนี่ย ก็13อยู่ดี พอดีลูกค้าดูจานจีนได้ไหมล่ะ สีตัวนี้ก็ร้อนอยู่นะครับ อุ่นๆนะฮีทซิงค์อุ่นๆ โอเคเดี๋ยวต้องประกอบแล้วไปลองต่อที่เครื่องดู โอเคประกอบครับเดี๋ยวไป ใส่ให้ลูกค้าดูทีนะครับพอดีมันเขาไม่ได้ใช้นาน3 ปีตั้งแต่โควิดนะครับก็เลย ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ของช่างแมวตัวนี้ก็ ไม่ได้มีจานดาวเทียมที่ห้องนะครับ มาต่อเสียบสาย HD นะครับ กดว่า on ไม่ได้นะ ปกติต้อง on เขียวนะครับ ไม่ขึ้นเลย แสดงว่าบอร์ดเจ๊งแล้วครับ supply ซ่อมได้แต่ก็ on ไม่ได้ โลโก้ไม่ขึ้นนะ บอร์ด on ไม่ได้ นะครับตัวนี้ก็ไปเบิก กล่องดาวเทียมเป็น IdeaSat มานะครับ IPM ไม่มีของแล้วนะครับ เพราะว่าที่ร้านเขาบอกว่าติดต่อบริษัทไม่ได้ก็ไม่ได้นั่น ก็เดี๋ยวนี้เพราะว่าตัวนี้มีซอฟต์แวร์จีนนะครับ โอเคก็เลยต้องนี้ก็ต้องดูไทยกับจีน เดี๋ยวต่อด้วยก่อนนะครับ ได้ไม่ได้หรือหัวมีปัญหา เป็น IdeaSat นะครับ อ๋อตัวนี้ไม่มี สวิตช์ปิดเปิดแล้วเนาะสวิตช์เขาตัดออกไปแล้ว อ๋ออยู่ด้านหลังอ๋อเงี้ย ปิดเปิดมีอยู่ด้านหลัง อ๋อรุ่นนี้มีรองรับนี่ด้วย12 โวลต์นะฮะอะแดปเตอร์ได้อ๋อเข้าท่าเหมือนกัน มีสายก็มีสาย HDMI ให้RCA ให้แล้วก็ ถ่าน รีโมทอยู่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบดูแป๊บหนึ่งนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกที มันไม่ได้ใช้นานบางทีก็ต้อง ติดตั้งดูก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ปาบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสียบแล้ว HD ขึ้นวะ ไม่รู้สาย HD ใช้กันได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นนี่แล้ว ขึ้นว่า search นี่อยู่นะ เดี๋ยว เอ๊ะ มัน HD ตัว HD 2เลย ไม่ขึ้นภาพสักอันเลย ต้องเปลี่ยนสาย HD ด้วยนะครับ อาจจะไม่ตรงกันนะ ตัวคนละรุ่นนะบางที ใส่ตัวนี้ได้ละ HD ได้ แต่ไม่มีภาพ กล่องนี้อัพรายการมาแล้วนะ ไปแล้ว Info พอร์ต เดี๋ยวต้องดูไดเซกกันนะไดเซกไม่ตรงหรือว่ายังไง ขึ้น 17% นะ โอเคไปลองเซตค่าดูก่อนรับอะไรได้บ้าง ดูพอร์ตนะครับ ACZ5 ACZ6 พอร์ต2 ไม่มีสัญญาณหมดเลย ตอนนี้ก็ไม่มีสัญญาณเหมือนกัน โอเคต้องดูจานข้างบนนะครับ ทั้งไทยทั้งนี่ดูไม่ได้หมดเลย กล่องติดแล้วโอเคครับ นี่เป็นจานไดนาแซดนะครับ เดี๋ยวนี้มาแกะหมวกครอบออกนะครับ แกะแล้วนะตัวนี้เป็นสัญญาณ เข้านะครับไทยนี่เป็น LB 1แล้วจีนนะ China Z LNB 2กับอีกตัวหนึ่งเป็น LNB 4นะครับ2กับ4ไทย1ตัวนี้วัดแล้วไม่มีไฟมา นี่นะ เปิดกล่องข้างล่างไว้แล้วนะครับ สายนี้ครับ ไม่ได้ใช้3 ปี 4 ปีแล้ว วัดจุดนี้นะฮะปกติตรงนี้จะมีไฟจาก กล่องด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงนี้ไม่มี ก็ต้องไล่ย้อนสายนะครับ ก็ต้องไล่ย้อนสายตอนนี้ อันนี้ไทยคมอยู่นี่ ย้อนนี่นะ สายนี้ก็ ไม่แตกไม่ขาดนะ ใครตัดสายป่ะใส่ลงไปข้างล่างนู่นนะ สายก็ไม่แตกไม่หักนะครับ มันหย่อนลงไปด้วย เดี๋ยวต้องไล่ไปดูข้างล่างอีกที ต้องรัดกับท่อน้ำไว้ก่อนแล้วนะ เดี๋ยวขอไล่สายดูอีกทีครับ แดดร้อนแดดร้อน โอเค ไล่เจอแล้วสายขาดตรงนี้ นี่นะ นี่หย่อนสายไว้อยู่ โอเคจะตัดตรงนี้ดู นี่นะครับเป็นรอยอยู่ น่าจะใช่ ไล่หาอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวต่อท้ายใหม่ โอเคครับตอนนี้ขาดที่เห็นเลยนะ ขนาดว่าสายยังดีนะ 3-4 ปีแล้วอย่างว่า แล้วก็วัดไฟจุดนี้นะครับ กรอกสายแล้วนะ จะวัดไฟยากหน่อย โอเค มาแล้วนะครับ โอเค ต่อจุดนี้ก็น่าจะเสร็จนะ ต่อไทยนะครับต่อตรงไม่มีอีก เทสไทยเข้านะ โอเคนี่ครับต่อปักกีแล้วก็ ลองมาเทข้างล่างอีกทีนะครับ รอดหรือไม่รอด ได้นะครับแต่ว่าภาพสะดุดสะดุดนะ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณอ่อนหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือกวน ภาพจะ เสียงจะสะดุดสะดุด บางทีก็สัญญาณโทรศัพท์กวน ก็มีนะครับเดี๋ยว นี่ไทยนะครับ ตรงนี้ก็ เอเชีย Z5 นะครับ ไดเซกพอร์ต4นี่สัญญาณมา 80% ต้องลอง search ค้นหาช่องดู
ห่อใหญ่ 600,000 มิลลิกรัม
มีสะดุดสะดุด
1,990 นะครับ หรือ 3 ห่อใหญ่ 2,290 แต่วันนี้ 3 ห่อใหญ่ 1,990 บาทนะครับ จองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยนะครับ โทรมาที่ 1451 หรือ LINE แอดอาร์มาโดนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่า
จีนก็มาใหม่หาย นี่ก็มีปรับขยับจานนะไทยคม ให้สัญญาณได้แรงขึ้นนะครับแต่ก็นี่ครับมันใกล้เสาโทรศัพท์นะครับมือถือ อาจจะมีปัญหานะไทยคมเนี่ย หันไปทางนี้ด้วยกัน อาจต้องเป็นหัวเปลี่ยนหัวเป็นหัวรุ่นใหม่นะกันสัญญาณ 5G นะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าๆนี้จะไม่มีกรองสัญญาณ 5G โอเคตัวนี้ต้องคุยกับเจ้าของทีนะครับอันนี้มัน สัญญาณจานดาวเทียมไม่ได้อ่อนนะครับแต่ว่าการสัญญาณมือถือไอ้สัญญาณมือถือเข้าไอ้ดาวเทียมนะครับ นี่ก็สัญญาณแรงนะครับ
จากผู้ใดหนอ แม้กระทั่งเฮียโอบ้างเวลามีแฟนใหม่ก็ยังบอกวาสนาเฮียโออ่ะ
แต่ภาพมัน สะดุดนะครับ อันนี้มีเสียงสะดุดด้วย
เพลงมันเข้ากับธีม
สัญญาณ70แล้วนะครับ
นี่คือเจ้าของเพลง
ก็ค้นหาเอเชีย Z5 นะครับ ค้นหาอัตโนมัติ ช่องรายการอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวแป๊บนึง ก็กดนะครับเมื่อกี้ขึ้นเข้าเมนูนี่นะ ค้นหาดาวเทียม มาหมดเลยไม่รู้ดูได้ป่ะนะ เน้น CCTV ก่อนแล้วกัน นี่เดี๋ยว อันนี้คนทั้งหมดนะ โอเค อย่างน้อยก็มีหนึ่งช่องแล้วไง
แค่หนึ่งช่องเลย
มีหลายช่องอยู่ พอถึงมันมาแล้วไง ชัด6B ก็ต้อง search เหมือนกันนะครับ ไม่ขึ้นช่อง
ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร